พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ พี ดี พี เอ เป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล โดยกำหนดให้การเก็บรวบรวม ใช้ หรือเปิดเผยข้อมูล ต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่ชัดเจน และได้รับความยินยอมอย่างถูกต้อง หากพบว่ามีการละเมิดสิทธิ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล สามารถดำเนินการร้องเรียน ต่อคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้รับการตรวจสอบและแก้ไขตามกระบวนการที่เหมาะสม การยื่นคำร้องเรียนมายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จะเป็นการใช้สิทธิร้องเรียนต่อคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ ในกรณีที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลพบว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลที่มีการเก็บรวบรวมใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเป็นระบบหรือเป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งขององค์กรหรือของบุคคลนั้น อาจมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญพิจารณาว่ากรณีดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่อย่างไร ในกรณีที่คุณมีข้อสงสัยหรือรู้สึกว่าถูกละเมิดสิทธิ์เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของคุณ คุณสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนได้ผ่านช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง ยื่นด้วยตนเอง ณ PDPA Center ส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค หก จังหวัด ได้แก่ เชียงใหม่ นครสวรรค์ นครราชสีมา ชลบุรี สงขลา และสมุทรปราการ ช่องทางที่ สอง ยื่นเป็นหนังสือผ่านทางไปรษณีย์ โดยเข้าไปโหลดแบบฟอร์มแจ้งเรื่องร้องเรียนได้ทางเว็บไซต์ พี ดี พี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ช่องทางที่ สาม เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว คุณสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนผ่านระบบรับเรื่องร้องเรียนออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์ พี ดี พี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นตอนการแจ้งเรื่องร้องเรียนทางเว็บไซต์ พี ดี พี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เลือกเมนูแจ้งเรื่องร้องเรียน กรอกข้อมูลในแบบฟอร์มออนไลน์ให้ครบถ้วน รวมถึงระบุรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบและช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว สำหรับขั้นตอนการแจ้งเรื่องร้องเรียนมีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อ ได้แก่ หัวข้อที่ หนึ่ง ข้อมูลผู้ร้องเรียน ผู้ที่ยื่นคำร้องเรียน ต้องเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล หรือผู้รับมอบอำนาจจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล โดยต้องกรอกข้อมูลของตนเองให้ครบถ้วน และต้องแนบสำเนาบัตรประชาชนเพื่อใช้ประกอบการยื่นร้องเรียน หัวข้อที่ สอง ข้อมูลผู้ถูกร้องเรียน ผู้ร้องเรียนจำเป็นต้องกรอกรายละเอียดของบุคคล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องร้องเรียนอย่างครบถ้วนและชัดเจน ข้อมูลที่ถูกต้องจะช่วยให้สำนักงานสามารถดำเนินการตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวข้อที่ สาม เรื่องร้องเรียน ในขั้นตอนนี้ผู้ร้องเรียนต้องระบุรายละเอียดของเรื่องร้องเรียนที่ต้องการแจ้ง พร้อมเลือกหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หัวข้อที่ สี่ ลักษณะความเสียหาย ผู้ร้องเรียนจำเป็นต้องระบุลักษณะของความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยในระบบจะมีตัวเลือกหัวข้อต่างๆให้เลือก หากลักษณะความเสียหายที่ต้องการแจ้งไม่อยู่ในตัวเลือก ให้เลือกหัวข้อ เรื่องอื่นๆ หลังจากนั้นกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเดือดร้อน หรือผลกระทบที่เกิดขึ้น เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าใจปัญหาได้อย่างชัดเจน หัวข้อที่ ห้า เอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ผู้ร้องเรียนจำเป็นต้องแนบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องร้องเรียน เพื่อช่วยยืนยันข้อเท็จจริง และสนับสนุนการพิจารณาเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ให้มีความชัดเจนและครบถ้วน หัวข้อที่ หก วัตถุประสงค์ ในขั้นตอนนี้ผู้ร้องเรียนต้องระบุวัตถุประสงค์ที่ต้องการให้ผู้ถูกร้องเรียนดำเนินการ เพื่อให้คณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ พิจารณาได้อย่างเหมาะสม หัวข้อที่ เจ็ด การดำเนินการอื่นๆ ก่อนร้องเรียน หลังจากที่ผู้ร้องเรียนกรอกข้อมูลครบถ้วนในทุกขั้นตอนแล้ว ก่อนที่จะกดยืนยัน โปรดตรวจสอบคำร้องเรียนของคุณให้ละเอียดอีกครั้ง เพราะหากกดยืนยันแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก เมื่อตรวจสอบเรียบร้อย และไม่มีข้อแก้ไข ให้กดยืนยัน จากนั้นระบบจะสอบถามว่าคุณต้องการพิมพ์แบบฟอร์มคำร้องเรียนหรือไม่ หากคุณเลือกที่จะไม่พิมพ์ในขณะนั้น จะไม่สามารถกลับมาพิมพ์แบบฟอร์มคำร้องเรียนในภายหลังได้ ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ พี ดี พี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับขั้นตอนการแจ้งเรื่องร้องเรียน สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ กด สอง หรือผ่านทาง ไลน์ Official at PDPC Thailand ทีมงานพร้อมให้คำแนะนำและความช่วยเหลือในทุกขั้นตอน